สาธุ สวัสดีค่ะ ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู
เฮ้ย
รับรองเลิศโลกว่านางสาวไทยหน้าไม่ตึงหมอดึงให้ใหม่หน้าไม่ตึงหมอดึงให้ใหม่ตัดทำตอนไข่ เอาจิ้มใส่ไว้นิดนึง
โอ้โห
ไม่มีหรอกคลิปแค่ปลอมตัว จะไปเมืองปู่อะสิ
แล้วแยกกันปลอมคนละที่
รู้ได้ไงลุง
ก็ไม่รู้ก็เห็นออกไปคนเดียวอะนี่
แล้วก็รอเพื่อนไงเพื่อนหนูอ่ะ
ใช่ ตอนนี้กำลังจะเดินทางสู่สารวินครับโอ้โห สาวประเภทสองรุ่นนี้ถ้าใครไม่บอกรักมันไกลๆคอหักแน่เว้ย
อู้ มึง มึงว้าย ใครอ่ะ
กูไง
มึงใครก่อน
ไอ้ช่วยไง
ช่วย
เออกูเอง
ไอ้ช่วย
ใช่
โอ้โห มึงลงทุนไปทำนมมาเลยเหรอ
ใช่ทำนมมา
บ้า
ทำไมอะแก
แล้วมึงไปทำมาทำไมตั้งสามเต้าเนี่ย
อีบ้าทำนมทำสองเต้า
ทำก็ทำไม่เท่ากันฮะ
กูทำแค่สองเต้า
สามว่ะ
อันนั้นสะดือกูสะดือกูจุน
อ๋อสะดือจุนเหรอ
ใช่ อ่ะถ้าไม่มองหน้ากูได้ในคนดูเนี่ย
น่ะ
เออ
ชุดไม่เรียบเลยอ่ะ
มันยับไงแก
มันยับหรอ
เออมึงก็มาข้างบนนี่มึงยืนข้างๆกูสิ
เอากูเป็นคนขี้เมื่อย <laughs> ไอ้ช่อเขายังไงวะเนี่ยไอ้ช่อเนี้ย
อีชอเว้ย แล้วเขาให้กูปลอมตัวกันทำไมเนี่ย
กูก็ไม่รู้
ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะคะที่เดินทางไปเยี่ยวและกลับมาอย่างปลอดภัยค่ะ
โอ้โห มันเสี่ยงขนาดนั้นเลยเหรอ
มันมืดไงเอ้ยเดี๋ยวเขาเรียกใครคะ
ขา
ใครอะ
เอารางวัลครับ
เขาเรียกเต๋าเรียกเต๋า
ขอบคุณนะครับ
ทั้งคู่ทั้งคู่
ทั้งคู่
ทั้งคู่นะครับเรียกไปให้รางวัลเรียกไปตบ
ขอบคุณค่ะเรียกไปตบรางวัลนี่แน่
อ่าขอบคุณค่ะคุณพี่ขา
ค่ะ
อุ้ยน่ารักจังเลยพ่อเลี้ยงเดี่ยวด้วย
เออ
คิดจะมีเมียใหม่ไหมพี่
โอ้โอ้เอารางวัลเรียกใครแล้วนนเห็นไหมล่ะ
ใครคะ
เจ๊
เออ
เอาทั้งคู่เหรอคะ
เอออ้าวขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ไอช่ออยู่ไหนได้ช่อ
เต๋ารับรางวัลก่อนแกพี่
ช่อ
พี่คะนี่เลยค่ะนี่ที่นมหนูก็ได้ค่ะ
โอ้โห
ระวังโดนหัวนมหนูพี่
อีหนู อีหนูนั่งให้ดีๆเดี๋ยวหอยโข่งออก เฮ้ย
มึงให้เขาหนีบนมนะมึงไม่บอกเขาว่าหนีบเต้าไหนฮะ
แล้ว
เดี๋ยวเขาก็หนีบผิดมันโผล่แล้ว
อาบันมือก็ได้ค่ะ
มึงก็ลงไปข้างล่างสิ
เฮ้ย
โอ้โห
มึงนี่เลวจริงเลยดึงกูขึ้นหน่อยโอ้โหไม่จะโวย
โอ้โห เฮ้ยนมออก
เฮ้ย
ค่ะ คุณครับ ใส่วิกเร็วเดี๋ยวคนจำได้ ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เดี๋ยวคืนวันพรุ่งนี้ตามไปสนุกกันอีกหนึ่งคืนนะครับที่
เฮ้ย
วัดท่าการองครับพี่น้อง
ไอ้เต๋า
ฮะ
ที่นี่เจ้าที่แรงนะเนี่ย
รู้ได้ไงอ่ะ
กูตกใจเลยเมื่อกี้กูก้มใส่วิกดูแล้วกูมองรถวางขาไปใครไม่รู้มายืนร้อยขา ขาไม่ถึงพื้น
จริงเหรอ
เออกูไม่กล้าก้มไปดูเลยอ่ะ เจ้าที่แรงมากเลย
ขาด้วนปะ
ไม่รู้
สงสัยจะผีขาด้วน
ไม่รู้ว่าขาไม่ติดพื้นกูใจไม่ดีเลย
ไอ้ชอกูเรียกนานแล้วเนี่ย
ชอบไหม
มาแล้วครับมังท่อ
มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี
อุ้ยตายแล้วเพลงใหม่มากเลยแก
ดังเหมือนมีหยาดน้ำทิพย์ฉโลมใจไม่คิดหรือใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเธอห่วงหาทุกเวลาทุกนาที
โอ้โห เฮ้ย
ฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี เป็นแขกครับเป็นแขก ใจซื่อต่อกันไม่มีวันร้องไห้ร้องไห้สิ่งที่สุขใจคือที่นี่ที่นี่โปรดเธอคนดีฉันมีรักมัน อย่าลืมวันสวรรค์สวัสดิ์มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวีดังเหมือนมีญาตินำทิพย์ฉโลมใจไม่คิดเรื่องใครรักเพียงแต่เธอเพียงแต่เธอเพ้อห่วงหาทุกเวลาทุกนาทีฮ่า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 มนต์เสียงเพลงช่วยบรรเลงกล่อมชีวี ต้องมีไปหลบต้นต้นไม้ป่ะ โซโล่เพื่อนสาวหน่อย
ฮ่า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 
จังหวะโซโล่เลยค่ะ เออ
โอ้ยยั่ว ยั่วยั่วบดบด ยั่วยั่วบดบด
จะมาจะมา
ยั่วยั่วบดบด ยั่วยั่วบดบด
โอ้โหยังไม่หยุด
อ่าแบบแบบยั่วยั่วบดบดยั่วยั่วบดบด